ในโรงเรียนวัดน้ำโถงมีหลายเชื้อชาติหลายภาษาการสอนก็ต้องใช้วิธีการปรับใช้วิธีการปรับตัวเข้าหาเด็กๆเขาเรียกว่าตาม ความคิดของเขากระผมอาตมาภาพ ไม่ใช่ทำหน้าที่เพียงเป็นพระสอนศีลธรรมเพียงเดียวแต่ต้องทำทำในส่วนที่มันเป็นเป็นงานของคุณครูของคำว่าครูที่ต้องทำลงไปด้วยยกตัวอย่างเช่นหนึ่ง ในส่วนของวิชาพละศึกษา กิจกรรมกีฬาสีที่จะเกิดขึ้นในภาคเรียนที่สองนั้นเราก็จะต้องทำ ทุกอย่างที่จะต้องที่สามารถจะช่วยคุณครูเขาได้ สองในรายวิชาเกษตรจะต้องมีการปลูกผักมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบและเพาะเห็ดในการไปเข้าค่ายเข้าค่ายพักแรมเนาะ ทุกกิจกรรมนั้นไม่ใช่ว่าพระจะทำไม่ได้แต่พระเป็นในทุกอย่างที่จะสามารถช่วยเขาได้ เช่นการไปเดินทางไกลถ้าเราจะเปรียบในพระไตรปิฎกก็เหมือนกับเราไปเดินธุดงค์เป็นเพื่อนเด็กคุมเด็กด้วยและเราก็ได้ด้วยได้กำลังด้วยได้ใจของเด็กด้วยนี่เป็นผลพวงที่ตามมาในส่วนของโอเน็ตนั้นอาตมาภาพใช้วิธีการติวโดยนำนักเรียนนั้นไปติวที่วัดและเราเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดในการในในอาหารในน้ำดื่ม ที่เราเอานักเรียนไปติวที่วัดเพราะอาตมาภาพเชื่อว่าสามหน่วยงานหรือคำคำนี้ที่เราท่านทั้งหลายเคยได้ยินกันเป็นประจำคือคำว่าบวรบ้านวัดและโรงเรียน คำสามคำนี้ยังเป็นเรียกว่าสามก้อนเส้าที่เหนียวแน่นถ้าเราสามารถยึดไปได้ เราก็จะสามารถทำให้การศึกษาทำให้วัดทำให้บ้านโรงเรียนนั้นสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้ และอาตมาภาพก็ใช้วิธีนั้นมาตลอด